สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ คณะครูโรงเรียนเทศบาลเขาสามยอด1เยี่ยมชมห้องการเรียนรู้ และแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 ที่โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ได้ให้การต้อนรับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเขาสามยอด ซึ่งนำโดยนางปิยวรรณ ณัฐีผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลเมืองเขาสามยอด1ที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมห้องการเรียนรู้ของโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ทั้งนี้ห้องการเรียนรู้ของโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นห้องการเรียนรู้ที่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ก่อสร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นห้องการเรียนรู้เพื่อการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งได้จากการได้ยินการมองเห็น โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาปรับใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งจะมีระบบคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง และใช้เป็นชุดมัลติมีเดีย ก่อสร้างเสมือนโรงภาพยนตร์ขนาดเล็ก มีการตกแต่งที่สวยงาม โดยนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้าง เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนที่รองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ทั้งปัจจุบันและอนาคต ซึ่งนอกจากนี้คณะของนางปิยวรรณ ณัฐีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเมืองเขาสามยอด1ยังได้เยี่ยมชมห้องเรียนต่างๆของโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษานำชมอย่างทั่วถึง ก่อนถ่ายภาพร่วมกันค่ะ สำหรับโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดทำการเรียนการสอนมาเมื่อปี -19 โดยทำการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 และชั้นอนุบาล 2 ตามแนวนโยบายในการจัดการศึกษาของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ให้โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้พัฒนาการศึกษาไว้หลายประการ มุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา อย่างเหมาะสมและสมดุลกัน และเน้นส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรมในตัวนักเรียน ให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้มีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับแนวนโยบายดังกล่าว โดยได้มีการจัดห้องเรียนรู้พอเพียงท้องถิ่น การปลูกพืชผักสวนครัว โดยให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติด้วยตนเอง รวมทั้งการนำนักเรียนได้เรียนรู้นอกสถานที่ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ครูจัดให้กับเด็ก เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ตรงจากแหล่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสถานที่จริง ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 พร้อมกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พร้อมทั้งก่อสร้างสระว่ายน้ำเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ออกกำลังกาย ห้องโสตศึกษาที่ทันสมัย เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน รวมทั้งการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการเรียนการสอน ภายใต้โครงการหนูน้อยรักผักสวนครัว ซึ่งเป็นโครงการที่นักเรียนคณะครู ร่วมกันปลูกผักสวนครัว โดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าในโรงเรียนมาปรับเป็นพื้นที่ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการปลูกผัก ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีทัศนคติและจิตสำนึกที่ดีต่อการดำเนินชีวิตวิถีไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการเกษตร ซึ่งนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกผัก ดูแลรักษารดน้ำ ตลอดจนการเก็บผลผลิต ซึ่งผลผลิตที่ได้จะนำบางส่วนไปปรุงเป็นอาหารกลางวัน รวมทั้งนำผลผลิตที่ได้เข้าโครงการตลาดเกษตรพอเพียงผักปลอดสารพิษ ซึ่งนำมาขายให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในทุกวันพฤหัสบดีที่ 2 ของเดือน จากการจัดโครงการดังกล่าวทำให้มีโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ ขอเข้ามาศึกษาดูงานเป็นประจำ และโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ด้านการเรียนการสอน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการทุ่มเทของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจระดับประเทศมาแล้วหลายรางวัลค่ะ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเตรียมความพร้อมฉีดไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีในกลุ่มอายุ 12 ปีขึ้นไปที่ตกหล่นและในเด็กกลุ่มอายุ 5-11 ปีโดยเร่งสำรวจจำนวนนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีกลุ่มอายุดังกล่าวแต่ทั้งนี้ต้องเป็นความสมัครใจของเด็กและผู้ปกครองยินยอมค่ะ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทั้งสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งขณะนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และความปลอดภัยของนักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเทศบาลเมืองลพบุรีและกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้มีการปรับรูปแบบการจัดเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นแบบ on hand คือการเรียนแบบการนำเอกสารแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปดำเนินการทำที่บ้านและกำหนดส่งงานให้กับโรงเรียนผสมผสานกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และจะมีการประเมินสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในภาพรวมของประเทศและในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสำคัญ นอกจากนี้ยังได้มีการสั่งการให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้เตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนในกลุ่มอายุ 5-11 ปีซึ่งเป็นเด็กนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้มีอนุมัติขยายขอบเขตข้อบ่งใช้ของวัคซีนโคเมอร์นิตี้ของบริษัทไฟเซอร์จำกัดให้ฉีดในเด็กกลุ่มดังกล่าวได้ จากเดิมที่ให้มีการฉีดได้แก่เด็กกลุ่มอายุ 12 ปีขึ้นไปเท่านั้นโดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้สั่งการให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีนักเรียนในช่วงอายุดังกล่าวซึ่งเป็นนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาได้เร่งสำรวจจำนวนนักเรียนพร้อมทำแบบสำรวจความยินยอมของผู้ปกครองและทำความเข้าใจแก่ผู้ปกครองในเรื่องผลดีของการฉีดวัคซีน รวมถึงการทำความเข้าใจแก่ผู้ปกครองนักเรียนเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติและการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนและการติดตามอาการหลังการฉีดวัคซีน โดยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์แก่เด็กอายุ 5-11 ปี จะฉีดเข้าทางกล้ามเนื้อ และลดปริมาณวัคซีนลงเหลือ 10 ไมโครกรัม หรือคิดเป็น 1 ใน 3 ของจำนวนที่ฉีดในเด็กกลุ่มอายุ 12 ปีขึ้นไป โดยจะเว้นระยะห่าง 21 วันจากเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ทั้งนี้การฉีดวัคซีนในกลุ่มอายุดังกล่าว ต้องเป็นไปตามความสมัครใจของนักเรียน และความยินยอมของผู้ปกครอง ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดไทม์ไลน์ในการฉีดวัคซีน คาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 จากการสำรวจเด็กอายุ 5-11 ปี ที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีดังนี้ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนทั้งสิ้น 333 คน โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนทั้งสิ้น 275 คน โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนทั้งสิ้น 197 คน และโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนทั้งสิ้น 75 คน ส่วนนักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี รวมถึงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า หลังจากที่นักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้ว ก็เตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุมัติให้เปิดเรียนได้ค่ะก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ